สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ INSEE Insight ครับ วันนี้แขกรับเชิญผมคุณกิติบุญประคองนะครับ คุณกิติเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่มีหลายบทบาทนะฮะ วันนี้ก็จะมาในบทบาทหนึ่งก่อน ในฐานะผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์
ครับ
นะฮะของปูน cement นครหลวงนะครับ และเดี๋ยวครั้งต่อๆไปท่านผู้ชมเห็นคุณกิติอีกทีนั่งคุยกับผมเนี่ยก็อาจจะมาในบทบาทอื่น
ครับ
นะเป็นผู้ชายหลายบทบาท
<laughs>
<laughs> นะฮะวันนี้คุยกันสบายๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ก็เป็นอะไรที่ถูกใจผมนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการออกผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับ
นะครับ เราก็ต้องพูดคุยกันเรื่องการตลงการตลาดนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ผมชอบอยู่
ครับ
นะครับนะฮะอย่างวันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ท่านท่านผู้ชมดูดูภาพนิดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราถึงจะเข้าประเด็นคุยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับ ใหม่เข้มกว่าเดิมเออนะฮะท่านอาจจะถ้าเกิดเกิดเราเอามือปิดทางขวามือเนี่ยท่านนึกว่าคุยเรื่องกาแฟ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่จะไม่ใช่เรื่องกาแฟนะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ฮะปูน cement ครับ
<laughs> นะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเอาภาพออกไปก่อนครับเดี๋ยวยังยังยังไม่ยังไม่ให้ดูอะไรอื่นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันนะฮะนี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับผม
ครับผมนานไม่กว่าจะออกมาเป็นตัวนี้ได้
จริงๆแล้วก็โอ้ก็ก็ศึกษากันมานานนะฮะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยในท้องตลาดทั่วๆไปเขาก็ออกมากันเป็นปีสองปีแล้วเหมือนกัน
คิดกันยังไงฮะ ครับครับ อืม อ๋อเหรอเหรออ๋อ
ครับครับ ของเราก็ออกไป
ครับครับ
นะครับ ออกไปตอนแรกเรามองว่า segment นี้มันอาจจะยังยังยังไม่โตมาก
ฮะ อ๋อ
นะครับก็เลยหลังจากนั้นปีสองปี
ฮะ ฮะฮะ ครับ
เราก็มาศึกษากันใหม่
ฮะ ครับ
เรามอง feedback จากตลาดมาโอ้ตลาดมันโต
อ๋อ
ผู้คน
ฮะฮะฮะ
คนใช้งานเนี่ยยอมรับกันเยอะ
ครับ ครับ
เราก็เลยต้องออกผลิตภัณฑ์คือ relaunch ใหม่
อ๋อ
ปรับปรุงใหม่
ฮะฮะฮะ
นำสูตรใหม่เข้าไปให้มันโดนใจมากขึ้นนะครับอืม
อ๋อ อ๋อ ครับครับอ๋อเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวแสดงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับยังเริ่มเออคือคือออกมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
มาแบบเงียบๆจับเฉพาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเปล่า
มาเงียบๆใช่ ใช่แล้วครับเพราะว่าตอนแรกเรามองว่า segment นี้เนี่ยมันมันมันโตเฉพาะกลุ่ม
เหรอฮะ ฮะ ฮะ อ๋อฮะ
นะฮะเราก็พยายามเอออ้าว เมื่อกลุ่มนี้มีความต้องการแบบนี้เราก็ออกผลิตภัณฑ์เข้าไปเสริมลักษณะนี้ไป
ครับ อ๋อเท่านั้นเองฮะ
นะครับแต่ตอนนี้ผ่านมาปีสองปีเนี่ยโอ้โหขยายใหญ่มากเลย
ครับ อาจจะปากต่อปากหรืออาจจะอันนั้นเราไม่ทราบได้นะครับแต่หมายความว่าในเบื้องต้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ออกมาเอ่อเอ่อก็เหมือนที่
ครับครับครับอืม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  ครับ
สนองความต้องการของตลาด
ครับ
แต่เป็นกลุ่มหนึ่ง
ครับผม
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าเฮ้ยโอเคแล้วนะโดนใจเขาเราก็ทำเซอร์วง
ฮะ
survey มาตอบโจทย์ได้หมดแล้ว
ครับ
นะฮะก็ปล่อยมันก็กิจกรรมก็ดำเนินไป
ครับ
แต่ว่ามันน่าจะเป็นเพราะปากต่อปากมันน่าจะเป็นเพราะว่าเขาแนะนำกันต่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วปรากฏว่าตลาดมันเอ่อคือการตอบรับการตอบรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันกว้างไปไกลกว่าที่เราคิด
ขยาย ใช่ใช่ฮะ segment นี้ใหญ่มาก
มัน กระจายไปยังกลุ่มอื่นๆอีกด้วยไม่ใช่กลุ่มที่เราหวังแต่แรก
ครับ ครับ ครับผม
ไอ้กลุ่มที่เราหวังแต่แรกก็ยังก็ยังอยู่กับเรา
ใช่
แต่มันขยายออกไป
ครับ
แสดงว่าของมันดีจริง
ของมันดีด้วยแล้วก็เทรนด์ส่วนหนึ่งในตลาดปัจจุบันงานก่อสร้างเป็นอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อ๋อเทรนด์ด้วย อ๋อ
หลังจากที่ crisis มา
ฮะฮะฮะ
คนที่จะก่อสร้างผู้รับเหมาเองเอ่ยพวกนี้ดูดูดูความคุ้มค่าแล้ว
ฮะ ฮะ อ๋อ
ดูความคุ้มค่าฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ
เขาก็จะเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่อันไหนที่ตอบสนองความคุ้มค่าเขามากที่สุด
ครับ อืม
นะครับมันก็ segment นี้ก็โตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ
ฮะ เดิมเดิมทีเลยเนี่ยตอนที่ launch เอ่อสามปีที่แล้วได้ไหมผมใช้คำว่าสามปีได้ไหมหรือไม่ถึง
สองปีกว่าเกือบสามปีได้ได้ได้ครับอืม
สองสองปีกว่านะฮะนับจากปีเอ่อสองห้าห้าสี่เนี่ยนะ
ครับ
launch มาประมาณสองปีเศษๆมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมุ่งไปที่กลุ่มไหนฮะ
อ่าเป็นกลุ่มที่มองในเรื่องของของของอ่า
ฮะ ฮะ
ความคุ้มค่าเป็นหลักคือมองในเรื่อง price sensitive มากๆเลย
price sensitive โอเคโอเคเราใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าท่านผู้ชมก็จะรู้ฮะ
เดินเข้าไปที่ร้านค้าอันไหนถูกสุดเลือกตัวนั้น
ฮะ อืม
อืมทำงานพอใช้งานทดแทนของเดิมได้เอาเลย
ครับ ลักษณะของคนใช้อันเนี้ยตอนนั้นเนี่ยคือ
ครับ ก็เป็นผู้รับเหมาขนาดเล็กนะครับ
เล็กเล็กเล็กขนาดนะฮะเอ่อ
เล็กขนาด
identify นิดนึงเล็กแบบว่า
สร้างบ้านสั่งบ้านหลังเดียวหรือสร้างอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กไม่ใช่งานโปรเจกต์ขนาดใหญ่
ฮะ ฮะฮะ ครับ ไม่ได้มีเอ่อต้องตอกเติกเทเทพงเทพื้นนะฮะไม่ไม่มีเข็มจงเข็มเจาะไม่มี
ไม่โอไม่ต้องขนาดไหนขนาดนั้น ครับครับ ไม่มี
เอาเป็นแบบสร้างสร้างเล็กๆก็เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นผู้รับเหมารถกระบะ
ครับ อ่า
อ่านะครับอ่าไปไปไหนมาไหนคือรู้เรื่องงานนะมีมีมี
ได้ได้ครับ ฮะฮะ
skill มีความสามารถมีลูกน้องประมาณ
ครับ
สี่ห้า คน
ใช่
อันนี้คือคือกลุ่มเป้าหมายเรา
ครับ
ซึ่งในช่วงระยะเวลาประมาณสองปีมานี้มีเยอะ
มีเยอะมากเลย
เขากระจายไปทั่วเลยนะกระจายไปทั่ว
กระจายแล้วก็ขยายบากปากต่อปากนะครับบอกว่าโอ้
อ๋อ
product แบบนี้มันสามารถใช้ทดแทนสิ่งที่เราเคยใช้แต่ก่อนนะ
อ๋อโอเค
นะครับปูนตัวนี้ก็เลย
อืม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 
โอ้ขยายมากเลย
นี่นี่นี่คือ
growth growth เยอะๆครับ
นี่คือตอนแรกสุดเลยเป็นก็เรียกเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกที่เราออกมา
ครับผม ฮะ
เราก็เลยไม่จำเป็นต้องไปป่าวร้องบอกใครยังไงมากมายเราก็เหมือนสื่อตรงไปถึงกลุ่มนี้ก็โดยเฉพาะ
ครับ
นะครับเขาได้ของนี่มาเขาก็ถูกใจ
ครับ
แต่พอถูกใจช่วยไม่ได้ที่จะต้องบอกต่อ
ครับ
นะฮะก็เลยป่าวร้องบอกกันไปเป็นการภายในตลาดขยายเร็วกว่าที่เราคิด
อืม ใช่ครับ
ทำให้พวกเราทั้งหมดต้องกลับมาทบทวนใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ว่าจะทำยังไงกับมันดี
ครับ
แล้วแล้วพอโจทย์นี้มาถึงแล้วทีมงานของคุณกิติทีมงานพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
ทำยังไงกับมันพอพอผิดคาดพอผิดคาดกระแสตอบรับดีผิดคาดเนี่ยทำไงฮะ
ครับก็ก็ก็ต้องเอาเอาข้อมูล feedback จากตลาดมานั่งดูกันใหม่นะฮะเราก็ทำงานใน
โอเค อืมอืม อืม
ประสานงานกับหลายๆฟังก์ชันเหมือนกันนะฮะทั้งด้าน
อ่าฮะฮะฮะ
analyst ด้านอะไรมาวิเคราะห์กันดูซิ
อืม อืม
ว่าเอ๊ะ requirement มันคืออะไร
มัน มันโอ้ อ๋อหา requirement
อะไรมัน อะไรมันแน่ๆ
อ่า
นอกจากราคาแล้วเอ๊ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในไหม requirement ทางด้านเทคนิคมีไหมนะฮะทีมผมก็เอามาปรับปรุงนะฮะทำงานประสานกับฝั่ง
อ่า ครับ นี่ นี่นี่ โอเค อ่า
ฝ่ายผลิตนะฮะปรับปรุงสูตรให้มันเข้ม
โอเคฮะฮะฮะ นั่น
นั่นนะฮะโดนใจผู้ใช้งานจริงๆนะฮะ
นั่น นี่ นี่นะฮะก็เลยพอ relaunch ใหม่นะผมใช้ผมใช้คำนี้ได้ไหมว่า relaunch ใหม่
ฮะ ได้ได้ครับ
พอ relaunch ใหม่ปุ๊บเนี่ยเลยบอกว่าต้องบอกว่าใหม่เข้มกว่าเดิม
ครับ
ปานประหนึ่งเหมือนเสนอสูตรกาแฟใหม่
ใช่แล้ว
แต่ไม่ใช่คือคือมีไอ้ตรงนี้เข้มกว่าเดิม
<laughs> ครับผมอืม
นะฮะ ผมก็ต้องถามในแบบคนไม่รู้เนี่ยที่ท่านเห็นในนี้นะครับเข้มกว่าเดิมในที่นี้มันคือมันมันคืออะไรที่เข้มขึ้นกว่าเดิมอะ
ถ้าพูดจริงๆแล้วมันก็คือ
ฮะฮะ
performance กับ quality ของมัน
เหรอ
เข้มนะฮะ
ฮะ
ปูนตัวใหม่ตัวนี้นะฮะของเราขนาด
ครับ
สี่สิบ กิโลกรัม
ครับ
นะครับสามารถใช้ทดแทนปูนที่ ปัจจุบันที่อยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปคือหนึ่งถุงห้าสิบกิโลกรัมเอาไปทดแทนกันได้เลย
อ๋อ อ๋อปกติปูอ๋อผมไม่ได้สังเกตเลยนะหมายเอ่อเอ่อปูนหนึ่งถุงเนี่ยห้าสิบกิโล
ฮะ ห้าสิบห้าสิบครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อแต่อันนี้สี่สิบ
อืม สี่สิบใช้ทดแทนมีคุณ
ปริมาณน้อยกว่า
น้อยกว่า
เอ่อ
แต่แต่สามารถทำงานได้เหมือนห้าสิบกิโลกรัม
เอ้ยโอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้อีก
เออตัวนี้ฮะ <laughs> ครับ
benefit หนึ่งที่เกิดเออราคามันก็คือราคาสี่สิบกิโลถูกไหม
ราคาสี่สิบใช่เป็นไปตาม segment นั้นครับ
อ่าแต่มันทำงานได้เหมือนห้าสิบกิโล
ทำงานได้เหมือนกันเลยอ๋อ
เอาละอันนี้ก็อันนี้ก็ก็มีมี benefit เพิ่ม
ครับ
นอกจากเรื่องของราคาถูกซึ่งอาจจะตรงใจกับกลุ่ม price sensitive แล้ว
ครับ ครับ
ยังมาได้เอ่อเอ่อเขาเรียกปริมาณเนื้องานเนี่ยมันเพิ่มเหมือนกับ เป็นการใช้ปูนห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลกรัมอืม
อืม เอออ่าที่นี่นี่นี่อันอันนี้อันนี้ก็เลยนี่นี่คือคือที่บอกว่าทำไมถึงเข้มกว่าเดิม
ฮะฮะ ครับครับ
นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะแล้วทีนี้ทีนี้ ถ้างั้นถ้างั้นคุณกิติลองลองลองพูดถึง เอาเอาคุณสมบัติมันก่อนคุณสมบัติมันก่อนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยใช้ทำยังไงเดี๋ยวนี้มีสไลด์ประกอบไปด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ขอขอสไลด์ที่สองนะครับ
ครับ
ฮะฮะเอาคุณสมบัติก่อนครับ ฮะฮะ
คุณสมบัติของปูนตัวนี้
อืม
ชื่อปูน cement ตัวนี้นะครับก็คือ
ครับ
INSEE Super Plus นะฮะมีทั้ง Super มีทั้ง
ครับครับ
Plus นะฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเออคุณภาพมันเยี่ยม
อ่า <laughs> ครับใช่ใช่ มันซุปเปอร์ไม่พอมัน plus อีกนะโอ้โห
นะฮะมันซูเปอร์จริงๆนะฮะมี Plus ด้วยนะฮะเป็นปูนที่ออกแบบมาพิเศษเลยนะครับสำหรับงานฉาบก่อเท
ครับผม ฮะ ครับ ฉาบก่อเท
ครับ
สามอย่างเลยนะ
สามอย่างเลยเป็น multi purpose เลย
ฉาบก่อเทโอ เค อ่าโอเคนะฮะ
นะฮะก็คือว่าถ้าท่านจะสร้างบ้านหลังหนึ่งขนาดเล็กเนี่ย
อ่า อืม
เอาปูนชนิดเดียว
ครับ
ตัวนี้ทำได้หมดเลยตั้งแต่เทงาน
อ่า อ่าเทก่อนเทก่อนอ่าทำพงทำพื้นทำ
คอนกรีตขนาดเล็ก เทก่อนทำโครงสร้างขนาดเล็กขึ้นมาได้ตัวนี้รับแรงได้แข็งแรง
อ่าโอเคเสร็จอ่า อ่า
นะครับ
นะฮะ
พอเสร็จแล้วก่อก่อก่ออิฐไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญใช่ใช่ตัวนี้ก็เอามีประสิทธิภาพทำงานได้อีกนะครับ
ก็ก่อ ก่อก่อกำพงกำแพงอ่าโอเค เออครับ
หลังจากก่อเสร็จ
ฮะ
เอามาฉาบโอ้ตัวนี้ performance ก็ดีอีกอ๋อฉาบออกมาเนียนทำงานง่าย
เนียนไหมเนียนไหมเนียนไหม
workability ดีมากนะฮะ
เหรอ โอ้โหเฮ้ยนี่นี่ถุงเดียวไม่ไม่ถุงเดียวโทษเดี๋ยวถุงเดียวหมายความว่าใช้ชนิดนี้ชนิดเดียวเนี่ย
อืม <laughs> ครับ
ตอบโจทย์หมดเลย
ตอบโจทย์หมดเลยสำหรับงานการสร้างพื้นฐานนะฮะ
บ้านเล็กๆหนึ่งหลังเนี่ยนะฮะ
ครับสบายเลย
สบายๆเลยตั้งแต่เท
ครับ
ไปจนถึงก่อ
ก็ฉาบ
แล้วฉาบให้สวย
ครับผม
ให้เนียน
ครับ
ทำได้หมดเลย
ครับผม
นะฮะคุณสมบัติปานประหนึ่งเหมือนท่านซื้อปูนที่ท่านรู้จักดีที่มีห้าสิบกิโลกรัม
ใช่
เป็นอย่างนั้น
ใช่เลยครับ
นี่คือคุณสมบัติมัน
คุ้มค่าฮะสมคุณสมบัติมันแล้วก็
อืม ฮะฮะ
สิ่งที่ผนวกกับตอนนี้ทางฝั่ง
ครับ
ฝ่ายผลิตเรามีการปรับเทคโนโลยีด้วย
ครับ ครับ
ทำให้เราสามารถออกสูตรใหม่ที่เข้มกว่าสิ่งที่อยู่ในท้องตลาดนะฮะ
อืม อืม
ไหนๆเรา relaunch เรามาทีหลัง
อืม ฮะ
มันเวลาออกมาใหม่มันก็จะต้องดีกว่าไอ้ของที่อยู่ในตลาดถูกไหมฮะ
นี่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 ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าโอเคบางท่านอาจจะนึกว่าออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะสมมติเราออกสินค้ามาตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เราก็ตั้งเป้าไว้ที่กลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่ง
<laughs> ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโดนโดนโดนกลุ่มกลุ่มตอบรับมาดี
อืม อืม
นะฮะพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะเออสบายใจแล้วเพราะว่าเราเรามันน่าจะมีเขาเรียก mission complete
ครับ
แต่ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีเกินคาด
ครับ
พอกระแสตอบรับดีเกินคาดขึ้นมาปุ๊บนะฮะเออกลุ่มเดียวไม่ได้ละ
ฮะ
รู้สึกว่าเราจะขยาย segment ได้ขยายกลุ่มได้
ครับ
แต่ปุ๊บพอเราออกจากกลุ่มเดิมเนี่ยคุณกิติแนะนำเลยว่าในเชิงการตลาดต้อง
ครับ
relaunch ใหม่และการ relaunch ใหม่นั้นเนี่ยต้องมีอะไรที่ใหม่กว่าเดิม ผิดไปจากเมื่อสองปีก่อนที่ออก
แน่นอนครับ
เพราะถ้าคุณใช้ของเดิมมาทำใหม่
ฮะ
มันก็มันมันก็ไม่มีอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
ถ้าเราออกของเดิมคุณภาพเทียบเท่ากับสิ่งที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วนะฮะ
ครับ ไม่มีอะไรแปลกใหม่
ไม่มีอะไรแปลกใหม่
ครับครับ
ลูกค้าไม่ไม่เลือกเราแน่นอน
อ่าอ่า
นะฮะเราต้องปรับปรุงใหม่ให้มันดีกว่า
นี่นี่นี่นะฮะ
นะฮะสิ่งที่เห็นดีกว่าชัดเจนมากนะฮะประกอบกับเทคโนโลยีฝ่ายผลิตเราที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะฮะทำให้เราเนี่ยทั้งเหนียวนุ่มกว่า
ครับครับฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะ นี่เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ
อันนี้เราไปพิสูจน์มาหมดเลยนะครับก่อนที่เราจะ
ฮะ ฮะ
relaunch เนี่ยเรามี process เข้าไปให้ช่างเออมืออาชีพ
ให้มืออาชีพทำเองอ่า พวกมือฉาบเลยเนี่ยนะ
เออนะฮะเราเราเรียกว่า blind test นะครับก็คือว่าเอาปูน
เออ ฮะ
cement ตัวสูตรใหม่ที่เรากำลังจะจะนำสู่ตลาดนะ
ครับครับ อ่า
ใส่ใส่ในถุงดำเลย
อ่าไม่ให้เขารู้เป็นถุงอะไรไม่ไม่ให้เขารู้เป็นอะไรอ่า
ไม่เขารู้ว่าเป็นไร นะไม่เอาไม่เอาแบรนด์ไม่อะไรใส่เลยนะฮะมีปูน
อ่าอ่า อ่าฮะ
A ปูน A ปูน B ปูน
ฮะฮะฮะ
C นะฮะแล้วก็ให้ช่าง
อ่าฮะ นั่น
เขา test
ครับ
แล้วเขาก็ให้คะแนนเขาก็เลือกว่าตัวไหนดีที่สุดนะครับเราทำแบบนี้หลายสิบรอบเลยครับ
ครับ ฮะ อืมอ่า
จนช่างบอกว่าตัวเนี้ย
อ่า
ดีสุด
จะบอกว่าเป็นเป็น
นะฮะ
blind test ก็ได้นะคือคือเหมือนเขาไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
ใช่ใช่ ใช่เป็น blind test
แล้วก็ ก็ก็พอปุ้งเปิดมาเรียบร้อยปุ๊บโอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ห้าสิบกิโลแต่สี่สิบกิโลโอ้โหเฮ้ยฉาบเอ่อเขาเรียกอะไรลื่นลื่นเลยนะเหนียวนุ่มกว่าเดิม
ครับ สี่สิบ ฮะ ครับ
แข็งแรงด้วยประหยัดคุ้มค่า
ครับ ประหยัดคุ้มค่าใช่
ไอ้นี้คือคือสิ่งที่เราทำใหม่
ครับ
เราก็ได้อันนี้ออกมา
อืม
เอาละโอเคนะครับต้องพักตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาให้คุณกิติเล่าต่อครับว่ายังมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการ relaunch ผลิตภัณฑ์นี้บ้างสักครู่ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีมุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับกำลังอยู่กับคุณกิติบุญประคองนะครับคุณกิติเป็นผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของปูนอินทรีนะครับกำลังพูดถึงการ relaunch อินซี Super Plus
ครับ
นะครับเอ่ออยากให้ท่านผู้ชมดูกราฟิกอันนี้นิดหนึ่งเป็นภาพนะครับแล้วก็คุณกิติจะบอกเรานะครับเอ่อเรื่องประสิทธิภาพการฉาบคือคือกราฟแท่งบนเนี่ยนะครับอันนั้นอันนั้นเป็นไงครับคุณกิติอธิบายนิดหนึ่ง
ครับ อันนั้นก็เป็นเป็นเป็นผลการอ่า develop ของเรานะฮะเมื่อเทียบกับสินค้าที่อยู่ในท้องตลาดนะฮะสินค้าทั่วไปที่อยู่ท้องตลาด
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นแล้วนะฮะในช่วงที่แล้วว่า
อ่าฮะ ครับ
ออกมาใหม่ก็ต้องดีกว่าของเก่า
อืม
นะครับ
ฮะ
ไอ้ performance ที่เห็นในกราฟแท่งตรงนี้นะครับเราทดสอบเทียบกับสิ่งของที่มีอยู่ในตลาดทั่วๆไปนะฮะจนเราได้สูตรที่ถือว่าดีที่สุดไอ้แท่งสีแดงตรงนั้นนะครับว่าโอ้โหถ้า
ครับ ครับครับ อ่า ฮะ
workability ออกมาได้สกอร์ขนาดนี้นะฮะถือว่าดีนะครับช่างชอบมาก
ฮะฮะ ครับ ครับ อืมอืม
นะครับอีกอันนึงถ้าดูกราฟข้างล่างอันล่างนะฮะอันล่างนะฮะเราบอกว่าเข้มกว่านะฮะถ้าปูน
ฮะอันล่างอันล่างเนี่ยเนี่ยอันล่างนี่ผมผมติดใจนี่เลยฮะ
cement ถ้าพูดเข้มกว่าเนี่ยมันพูดถึงความแข็งแรง
อืม อ๋อโอเค
มาก่อนระดับหนึ่ง นะครับ
ครับครับ
ปูนสูตรใหม่เนี่ยนะฮะเราออกแบบมาให้มีความแข็งแรงมากกว่ามาตรฐานเกือบสองเท่าหรือ
ฮะฮะฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้โห
นะฮะเมืองไทยเราก็จะมีมาตรฐานเราเรียกว่ามอกอยู่ใช่ไหมครับในการควบคุมคุณภาพของสินค้า
ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะฮะฮะ ครับผมฮะ
นะฮะ ปูนตัวนี้นะฮะเราสูงกว่ามาตรฐานนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งเหมาะมันบ่งชี้ได้ถึงความเข้มข้นของมัน
ครับครับ อืม
นะฮะถ้าปูน cement ต้องพูดถึงความเข้มข้นนะครับ
ครับครับเอ่อได้ค่ากำลังอัดสูงเกินกว่ามาตรฐานก็หมายความว่าความสามารถในการรองรับน้ำหนัก
ใช่
ใช่ไหมครับและค่ากำลังอัดเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
อันนี้เป็น technical term นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน cement ที่ทดสอบแล้วแต่ว่าเป็นคนที่ต้องใช้งานมันจริงๆ
จริงๆใช่ครับอืม
นะฮะทดสอบไปแล้วแล้วก็ยกนิ้วให้ว่าอันนี้คือคือคือของดีจริง
ครับผม
นะครับ ภาพถัดมาไปดูเป็นเป็นเนื้อมันใช่ไหมฮะเนื้อมันเมื่อเวลาเมื่อเวลามีการผสมใช่ไหมครับ
ผสมใช่ นะฮะ
ขอดูนิดนึงครับอันนี้
ฮะ จะเป็นครีมเลยสังเกตไหมฮะ
โอ้โห
ฉะนั้นเนี่ยมันจะสื่อตอนกราฟแท่งครั้งแรกนะฮะว่าคำว่า
ฮะฮะ
performance หรือประสิทธิภาพของมันนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าพูดถึงปูนฉาบปูนก่อเนี่ย
ฮะ
มันจะต้องมีทั้งลื่นมีทั้งเหนียวนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนลักษณะเหมือนวิปครีม
ฮะใช่ใช่ อ่าเอ้ยนี่เดี๋ยวผมพูดอย่างนี้แล้ว
ใช่ไหมฮะเออวิปครีมเนี่ยถ้าช่างปูน
มันออกแบบวิปครีมฮะ
ช่างปูนบอกว่าเฮ้ยมันมันทั้งนุ่มทั้งเนียนเนี่ยเวลาช่างปูนเขาเขาเขาขึ้นปูนเขาเรียกขึ้นปูนนะฮะเอาเกียงขึ้นปูนบนผนังเนี่ยโอ้มันต้องลื่นแล้วนุ่มเบาๆเหมือนเหมือนเราป้ายวิปครีมอะฮะ
ครับครับ ใช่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  อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
นะฮะถ้าเหนียวอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหก็ไม่ไหวเหมือนกันช่างเมื่อยเมื่อย
เมื่อยใช่ออกต้องใช้แรงเยอะ
ครับ ครับผม
แล้วก็พอทำทำไปก็จะไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอแล้วฮะฮะมันมันหมดไงแต่อันนี้อันนี้อันนี้เบา
ใช่ใช่ ฮะ
นะฮะแต่ว่าเนียน
ครับ เนียน
นะแล้วนึกนึกภาพผมว่าดีที่สุดเนี่ยอย่างที่คุณกิติว่าเนี่ยนึกภาพวิปครีมเลยเพราะว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยต้องต้องเคยทาน
อืม วิปครีม ครับ
ของที่มีวิปครีมนะฮะเป็นครีมที่วางแมะไปจะวางบนสตรอเบอรี่หรือจะอะไรก็ตามแต่
ฮะ <laughs> ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยชั้นใดชั้นนั้นถ้ามันได้แบบนั้นแล้วก็
ใช่ใช่ นั่นเลยใช่เลยตรงกับสิ่งที่ช่างอยากได้เลยนะฮะเราออกแบบมาเนี่ยฮะจนจนจนผสมกันออกมาเป็นเป็นครีมลักษณะนี้เลย
โอ้โห นี่นี่เลยนะครับ ฮะฮะ เป็นอย่างนั้นเลย
นะฮะคือตั้งแต่ช่างผสมทรายผสมปูนเข้าไป
นะครับ ฮะ ฮะฮะ
ผสมน้ำเข้าไปปุ๊บรู้สึกได้ทันทีเลยว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่เขาเคยใช้อยู่
ครับ ฮะฮะ แต่อันนี้แต่อันนี้ก็หมายความว่าการผสมนั้นเนี่ยก็ต้องผสมแบบมืออาชีพคือคุณคุณผสมสัดส่วนมั่วซั่วไม่ได้นะคือคือสัดในในส่วนผสมที่คุณรู้อยู่เนี่ยว่าจะให้ปูนออกมาดียังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
คุณก็ต้องผสมตามนั้นทรายจะเท่าไหร่น้ำจะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะอันนี้ไม่ได้ผสมเสร็จ
ครับครับผม ครับผม
อันนี้คุณต้องมาผสมเองแต่ถ้าคุณผสมได้ที่คุณได้ปานประหนึ่งเหมือนได้วิปครีมไปทาเอางี้นะฮะ
ใช่ <laughs> ฮะฮะฮะ
ดูภาพงานฉาบนิดหนึ่งครับลองลองลองดูตัวอย่างนะครับขอขอดูฟุบเนี่ยฮะ
ครับ
นี่นี่
ปูนตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับ
อืม
งานฉาบทั่วๆไปปกติงานก่อสร้างบ้านเราอะนะครับ
ครับ ครับ
ผนังบ้านเราที่เห็นกันทั่วไปหลากหลายนะฮะก็จะเป็นอิฐมอญ
ฮะ ครับ ครับ
ไอ้ก้อนสีแดงๆเล็กๆนะฮะใช้กันมาดั้งเดิมนะฮะมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะฮะอีกชนิดหนึ่งก็คือเราเรียกว่าคอนกรีตบล็อก
ครับ ฮะ ครับ อืมอืม
เออตัวนั้นจะเป็นผนังก้อนใหญ่ๆสีเทาๆ
อ่ะ
นะครับ
ฮะ
สองผนังเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มันก็มีมี requirement ที่ต่างกัน
ครับ
ปูนที่จะขึ้นไปเกาะก็ต้องออกแบบมาต่างกันแต่ตัวไอ
ฮะ ฮะ
INSEE Super Plus ตัวนี้นะฮะ
อันนี้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย ออกแบบมา cover ทั้งสองส่วน
นี่เลยโอ้โห
นะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้างานก่อสร้างงานก่อหรืองานฉาบผนังที่
ฮะฮะ ฮะ
เป็นเป็นทั้งคอนกรีตบล็อกนะฮะแล้วก็เป็นทั้งอิฐแดงเนี่ย
ฮะ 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 ฮะ
ไม่มีปัญหาตัวนี้ขึ้นได้นะฮะเหมือนวิปครีมขึ้นไปป้ายเลย
ชนิดเดียวได้ทั้งหลังฮะ ได้ทั้งหลังเลยฮะได้ทั้งหลังถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ
นะครับ ฮะฮะ
ดูภาพงานก่อสักนิดนึงครับภาพถัดไปนะครับขอดูภาพงานก่อฟึบนี่ฮะ
ครับ ครับ
นี่ก็นี่เลยก็ไอตัวนี้อีกเหมือนกัน
ครับ
ซูเปอร์พลัสสบายๆเลย
ครับผมเพราะว่างานก่อนี่จริงๆแล้วงานก่อเนี่ยนะฮะปูนต้องแข็งแรง
โอ้โห ฮะ ฮะ ใช่
มันต้องยึดเกาะระหว่างอิฐสองก้อนถูกไหมครับมันจะต้องรับแรงได้ส่วนหนึ่ง
ครับครับ ครับ
แล้วต้องเหนียว
ครับ
ถูกไหมฮะไม่งั้นมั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 นทำหน้าที่เหมือนกาวพูดง่ายๆนะฮะ
ครับ ครับ ครับอ่าฮะ
อ่าแล้วก็บ้านเราเนี่ยก็มีอิฐอยู่สองชนิดอีกที่
ฮะ ฮะ
popular มากๆเลยก็คือคอนกรีตบล็อก
กับอิฐมอน
กับอิฐแดอิฐมอญ
อิฐมอนสีแดงเนี่ย
นะฮะหรืออิฐแดงบ้านเราเรียกอิฐมอญหรืออิฐแดงนะครับ
เออใช่ใช่
นะฮะ
ฮะฮะ
ซูเปอร์พลัสเนี่ยเราออกแบบให้มีความแข็งแรงสูงยึดเกาะสูงฉะนั้นตัวนี้นะฮะ cover เลยสำหรับ
ฮะ ครับ ครับ อืม อืม
แอปพลิเคชันสำหรับงานก่อ
เนี่ยนะ เวลาพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรมายังไงเนี่ยนะครับหาช่องเล็กๆน้อยๆที่มันจะมีอยู่ในตลาดมันยังไม่ตอบโจทย์มันยังเป็น requirement เป็นความต้องการนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะฮะออกมาแล้วครอบคลุมตรงนี้หมดเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่
คนคิดผลิตภัณฑ์นี่ก็นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย happy นะครับออกมาว่าได้ขนาดไหนยังไงนะครับ
<laughs> ครับ ฮะฮะ
งานหล่อก็ทำได้ใช่ไหม
งานหล่อคอนกรีตขนาดเล็กทำได้อีกครับ
ลองลองดูภาพสักนิดได้ไหมครับ
ฮะ
เนี่ยผมผมยังทึ่งอยู่ว่า ไอ้นี่ฝีมือไอ้ไอ้ถุงเขียวเนี่ยนะ
ได้ครับผม
อินซีซูเปอร์พลัสนี่มัน
ครับผม
หล่อแบบนี้ออกมาเหรอ
ครับ
เฮ้ยโอ้โห
ก็คือพวกงานถ้าพูดพูดง่ายๆก็คือพวกงานหล่อขนาดเล็กนะครับ
ครับ
พวกเสาขนาดเล็กพวกท่อขนาดเล็กนะฮะ
ฮะ
ที่ที่เราเห็นในภาพนี้ก็คือเป็นเป็นวงส้วมนะฮะเขาเรียกท่อเวลาเขาทำ
ฮะ ฮะ
ส้วมตามบ้านโบราณเรานะครับปัจจุบันก็ยังใช้อยู่
ฮะ ครับครับ ครับ
นะฮะเป็นส้วมซึมเขาเรียกว่าส้วมซึมนะฮะตรงนี้มันต้องใช้ไอคอนกรีตที่เป็นวงลักษณะแบบนี้นะฮะซูเปอร์พลัสเอาไปหล่อได้เลยเพราะว่า
ฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ ครับฮะ ฮะ
ความแข็งแรงมันสูงนะครับไปรอทำคอนกรีตขนาดเล็กรับแรงได้ขึ้นรูปได้เนียนนะครับมีความเหนียวเข้าแบบง่าย
ฮะ ฮะ ทีนี้ทีนี้พอพอพอหล่อไปอย่างนี้นะท่านท่านผู้ชมอาจจะมองดูนิดนึงภาพเล็กตรงกลางก็ได้นะครับหรือว่าไอ้ภาพบนตรงขอบกลมๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเหลือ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 บางพอสมควรนะ
ใช่
รับน้ำหนักได้
รับน้ำหนักได้
ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลยครับ
โอ้ เข้าท่าเข้าท่าเออนะครับนี่นะฮะงานหล่อก็ทำได้อยู่นะครับอ่ะท่านผู้ชมครับพักอีกทีหนึ่งครับก็ส่งสัญญาณมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรู้สึกหล่อบล็อกก็ได้ใช่ไหม
ครับครับ <laughs> ฮะ รอบล็อกก็ได้ครับ
เออ เดี๋ยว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 กลับมาดูนิดนึงนะฮะส่งท้ายนะครับพักอีกทีครับ
คอนกรีตบล็อกครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการ INSEE Insight กันต่อนะครับอยู่กับคุณกิตติบุญประคองครับผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของปูนอินทรีนะครับปูน cement นครหลวงจำกัดมหาชน กำลังพูดถึงเรื่องของ INSEE Super Plus นะฮะสินค้านี้ออกตลาดมาสักพักหนึ่งประมาณสองปีกว่านะครับกระแสตอบรับดีเกินคาดทำให้กลับมาเลยต้องเอามาปรับปรุงสูตรแล้วก็ relaunch ใหม่นะครับเข้มข้นกว่าเดิมเยอะนะฮะแค่ฟังดูคุณสมบัติก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับขอมาดูตัวสุดท้ายอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ทำงานหล่อขนาดเล็กได้ก็อึ้งแล้ว
ครับ
นะฮะเจ้าปูนตัวนี้นึกนึกภาพนิดหนึ่งนะท่านท่านผู้ชมฮะไอ้ถุงเขียวถุงนี้ถุงเดียวซูเปอร์พลัสเนี่ยนะฮะสามารถตั้งแต่ว่าท่านทำพื้นของบ้านท่านสมมติเราจะปลูกบ้านชั้นหนึ่งบ้านสองชั้นเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันยังสามารถที่จะก่อ
อืม
ก่อกำแพงนะฮะก่อฝาผนังบ้านท่านเนี่ยนะฮะเจาะเจาะช่องหน้าต่างอะไรก็ตามแต่เสร็จเรียบร้อยนะฮะเสร็จนะยังฉาบ
ฮะ ฮะ
ยังฉาบได้อีก นี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ ถุงเดียวอยู่
ถุงเดียวอยู่เลย
นะฮะไม่ไม่ใช่ถุงเดียวอยู่เออเขาเรียกอะไรนะ
ชนิดเดียวเออชนิดเดียวฮะ
ชนิดนี้ชนิดเดียว ใช้ได้ทั้งบ้านบ้านทั้งหลัง
ครับ ครับอืม
นะฮะ ท่านผู้ชมดูนี่ต่อนะครับ งานหล่อบล็อกเขาก็ทำได้นะอันนี้ผมผมชอบเลยท่านผู้ชมดูภาพนี้นะครับนี่ฮะ คุณกิติ ไอ้นั่นน่ะมันคือตัวหนอนที่เราใช้เดินอ่ะ
ฮะ ครับ
มันรับน้ำหนักได้สบาย
สบายเลยครับ
ย่ำกันทั้งวันนี่ก็ไม่เป็นไร
จริงๆย่ำทั้งวันฮะได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าตัวตัวซูเปอร์พัทเนี่ย
เหรอ อืม อืม
มีสูตรที่เข้มข้นนะครับรับแรงได้สูงกว่าปูนซีเมนต์
อืม ครับ
ที่เราเรียกว่าปูนซีเมนต์ผสมทั่วไปในท้องตลาด
ฮะ ที่พูดถึงเรื่องกำลังอัดก็คือเรื่อง
เรื่องกำลังอัดที่เราดีไซน์ออกมาเออเกือบสอง
ที่เกือบ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเนี่ย
เกือบสองเท่าเนี่ย
ในการผลิตโรงงานขนาดเล็กในการทำบล็อกบล็อกตัวหนอนสามารถใช้อินซีซูเปอร์พลัสไปเป็นวัตถุดิบ
ฮะฮะ ฮะ สบายเลย สบายเลย
สบายเลยนะครับรับแรงได้ถอดแบบออกมาได้นะฮะ
อือ ครับ ครับในภาพแถวกลางเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับแถวกลางซ้ายก็คือไอ้ตัวหนอนที่ปูตามพื้นทั่วไปที่เราเห็น
ครับครับ
กลางขวาก็คือไอ้ที่ให้หญ้าแซมขึ้นมาได้
ได้
ก็เรียกว่าอันนี้คือใช้เหยียบย่ำอะว่างั้นเถอะนะฮะแข็งแรงทนทานเลย
ฮะฮะฮะ ครับผม
ไอ้อันล่างสุดอันล่างสุดนี่ผมทึ่งนิดหนึ่ง ไอ้นั่นมันคืออิฐบล็อก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเจ้าตัว INSEE Super Plus เนี่ยมันก็สามารถไปทำอิฐบล็อก
ครับ
พอเป็นอิฐบล็อกเสร็จออกมาปุ๊บก็เอาตัวมันเองเนี่ยแหละฉาบ
ฉาบก่อด้วยนะฮะ
สบายเลย
ครับผม
คือเป็นเป็นเรื่องของของครอบครัวเขาทั้งหมดไป
ข้อใช่ใช่ครับฮะ
เอาว่างั้นนะฮะอันนี้ก็สามารถทำได้อยู่นะฮะและและไอ้ไอ้ขวามือล่างสุดนั่นคืออะไรฮะ
อันนั้นก็จะเป็นบล็อกอีกชนิดหนึ่งเป็นช่องลมนะครับ
ฮะ อยู่ที่ไหนฮะ
อาจะอยู่ตามรั้วตาม
ปกติ อ๋ออ๋อ
หรืออาจจะเป็นห้องส้วม
อ๋ออ๋อ
นะฮะพูดง่ายๆห้องส้วมที่ระบายอากาศอ่าเป็นช่องระบายอากาศใช่ครับ
อ่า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 ครับครับอาจจะประทานโทษนะครับไปตามวัดอย่างเงี้ยนะมันจะมีกำแพงก่อไปแบบนี้นะฮะนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
<laughs> ครับผมครับอืม
อินซีซูเปอร์พลัสนะครับใหม่เข้มกว่าเดิมนะฮะนั้นถ้าเผื่อท่านผู้ชมคิดว่านี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์ตอบสนองตามความต้องการของท่านเลยทีเดียวนะครับไม่อยากจะใช้หลากหลายยี่ห้อปะปนไม่หลากไม่อยากจะใช้หลากหลายชนิดหรือแบบ
ครับ
นะฮะเอามันอย่างเดียวเลยวางดูที่ไซส์ของท่านเนี่ยโอ้โหเขียวสวยอะไรเนี่ยนะก็มอบความไว้วางใจให้กับ INSEE Super Plus ของเรากันแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์กันตามนี้ก่อนนะครับนี่คือรายการ
ครับ
INSEE Insight ครับวันนี้คุณกิติบุญประคองผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของปูนอินทรีและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ